สวัสดีครับ ทูนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ หว่านข้าวพี่น้องนะครับ ในเวลาหว่านข้าวอีกท่งแล้วพี่น้อง กะเดี๋ยวนี่ครับ ระหว่างย่างผ่าสวนนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ร่มรื่นนะครับผม ฝนกะหยุดตกประมาณสองมื้อแล้วนะครับ กะเลยว่าหน้าดินมันพอแห้งๆ กะสิหว่านข้าวนะครับ ตัวนี้หว่านข้าวข้างหลังนะครับ อีกท่งหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่กะกำลังย่างผ่าสวนนะครับ ต้นไม้ต้นไหลก็ย้ายเบิดแล้วพี่น้อง ไผ่มาคุม เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอันป่าบักเขียบนะครับ เพราะว่านกมันจ่อหลายบ่ เพราะส่วนมากก็นกละจ่อหลายนะ อีหลอก นี่ก็ออกเรื่อยเลยครับ พวกหน่อไม้หน่อไหลนะครับ นี่เป็นหน้าสวนนะครับ ต้นแดงต้นหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วตรงนี้นะครับ แต่มันก็มีแทนกันขึ้นมาอยู่ เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ ยางนา โอ้ ต้นพะยูงต้นนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้ก็ตะเคียนทอง ตะเคียนทองนี่ถ้าได้ติดนี่ใหญ่เร็วอีหลีนะพี่น้อง ตะเคียนทอง บักเขียบ บักเขียบปีนี้ รู้สึกว่าจะเป็นหน่วยดีมากเลยพี่น้อง นี่ ปลูกแซม ต้องเอาให้ทันนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ทันน่ะนกสัตว์เรียบเลย ม่วงกะถืกฝนกันหล่นดีดีพี่น้อง พุ้นน่ะ หล่นหลายคือหยังแม่ เสียดาย มันถืกฝนแล้วมันหล่น อ้วนตัวเตี้ยนๆ ด้วย เขาเจ้าก็ซื้อไปกินส้มได้ดีนะครับ นี่เห็นปะ มันหล่น เขียบก็หลายร้อยนะครับ ประมาณ 200 รอดอยู่ประมาณจัก 100 กว่า นะครับ หล่นเต็มดินเต็มดอนอยู่บักม่วง ม่วงถืกฝน สำรวจ ต้นนี้งามนะครับ โอกาสปีหน้าเนี่ยต้นใหญ่ต้นบักนั่นเลยครับ แห่งต้นใหญ่มันแห่งลูกหลายนะครับเด้อสำหรับบักเขียบ พี่น้อง นะครับ นี่ก็ถมขี้ดินทรายใหม่นะครับตัวนี้ เอามาทันแล้วดูเขียว เอาไปปั่นนะครับ อีหยังอีกนี่ก็ได้ สูจะไปนำก้นหนา ไปถืกกัดตะกัน มัน พุ้นน่ะ เติมน้ำมันเด้อ เติมมันถืกกันเด้อ เอาน้ำมันมอเตอร์ไซค์เติมนะ นะครับ บรรยากาศบ้านสวน หว่านข้าวพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศหว่านข้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำอีกนะครับผม ไปกันนะครับ ขากลับนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหว่านข้าวนำกันนะครับ ลมวอยๆนะครับ อีกจักหน่อย ย่านแต่มันแล้งนะพี่น้อง หน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะครับ อย่ามา อย่ามาตาล กลับบ้าน เขาสิกัด กลับบ้าน ไป กลับบ้าน ตะกี้ปลูกใหม่ๆนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลูก เป็นพื้นที่โล่งเลยเด้อพี่น้อง เฮาก็พอปลูกนะครับ พอรถแล่นผ่านได้ รถก็แล่นได้สบายเลยครับผม รถอีตุ๊ก รถหยังแล่นได้เบิดนะครับ เป็นอุโมงค์ไปแล้วนะครับตอนนี้ ต้นใดมันว่างมันหยัง เฮาก็ปลูกใหม่ เฮาเบิ่งนะครับ ถ้ามันว่างเฮามาปลูกแซมคือจั่งซี้ มันก็สิบ่โดนนะครับ มันก็สิขึ้นจั่งซี้นะครับ ผมก็ปลูกขึ้น งามนะครับผม เฮาก็แต่งกิ่งแต่งหยังเอานะครับ เวลารถแล่น ทางนั้นก็เป็นป่าไผ่บงหวาน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการหว่านข้าวนะครับ กันต่อเลยนะ ข้างหลังก็เป็นป่าไม้นะครับ ไร่หนึ่ง เขาเลี้ยงไก่ใส่นะครับ เห็ดบ่ได้ออกดอกเห็ด ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหว่านข้าวนะครับ อันนี้แปลงติดกันนะครับ กำลังมาหว่านมาปั่นนะครับ ปั่นแปลงนี้นะครับ ติดสวนเกษตรของพี่น้องทั้งพุ้นนะครับ นะครับ แปลงนี้ประมาณ 8 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปั่นแล้วละไฮ่หนึ่งแล้วก็เดีย อันนี้ก็แต่งใหม่นะครับผมเบิดหมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ แต่งใหม่ นะครับ ปั่นเลยนะครับผม แต่ก่อนมันเป็นโนนๆนะครับ เป็นบ่เรียบ ทีนี้เราก็แต่งให้มันเรียบ แล้วก็ให้มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับ น้ำก็จะได้ท่วมถึงได้เบิดทุกหม่องนะครับ อันนี้เป็นนาโคกเด้อพี่น้องเด้อ นาโคกนะครับ ข้างเทิงก็สิเป็นไฮ่มันนะครับผม ไฮ่มัน ส่วนมากก็เป็นมันนะครับ แล้วก็อยู่ในฮ่อม ฮ่อมโคกเฮาก็สิเฮ็ดข้าวนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนทางพุ้นก็เป็นสวนเกษตรของเฮานะครับ ที่เฮาเฮ็ดสวนเกษตรนะครับ ทางพุ้น ป่าไม้ป่าไร่นะครับ เต็มไปเบิดเลยนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้เฮาปลูก ไว้นะครับ ของอยู่ของกินอยู่ในสวนนะครับผม เพราะมันเป็นป่า นะ ป่าไม้ป่าไร่ ผลหมากรากไม้เต็มนะครับ ในสวน ที่นี่เขาก็เฮ็ดนานะครับ ตรงนี้ 8 ไร่นะ บรรยากาศนะครับพี่น้อง แล้วล่ะติน้อย เหลือฝั่งพุ้นติ อันนี้ปั่นไป กลางๆ กลางๆ แล้วแม่นบ่ เข้าข้างปั่นแล้วแม่นบ่ เขียว นะครับ บรรยากาศเด้อครับเด้อ ไฮ่ใหญ่เติบนะครับ ตัวนี้ ก็ปรับให้มันเรียบนะครับ น้ำจะได้ขังได้ดี เดี๋ยวสิพาย่างพาสวนเบิ่งสวนอีกจักหน่อยพี่น้องเด้อนะครับ ให้หว่านข้าวหว่านน้ำก่อน นะครับ 8 ไร่พี่น้อง ตรงนี้ นี่ก็ปั่นแล้วนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ปั่นก็จะเป็นนวลอุยทุยจังซี่แหละครับ ถึงก็เป็นป่าอ้อยป่ามันเต็มเลยนะครับ มันเป็นโคกนะครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าไม้นะครับ ไร่หนึ่งว่ามันเป็นตามีเห็ดขึ้นบ่ นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาย่างเลาะนะครับ สวนมันก็นะครับ หว่านข้าวก็เก็บที่แล้วแล้วพี่น้องนะครับ เหลือแต่ปั่น เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งป่าเห็ด ป่าไม้เฮานะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ สมัยตะกี้ปลูกมันนะครับเด้อนี่ ตะกี้ปลูกมันนะครับ สมัยก่อน นี่แหละ ก็เอาต้นไม้มาลง นะครับ ก็เป็นต้นเป็นนั่นแล้วนะพี่น้องเด้อ ต้นดู่กับต้นหยังก็ใหญ่เบิดล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาโลด ต้นใหญ่ ต้นดู่เฮาปลูกไว้นะครับ ปลูกจริงๆไว้ มันเป็นโคก เป็นโคกหนองนาบ่พี่น้องนะครับ ต้นทางหลังนี่เป็นงัวมากินมาแถ มันก็บ่ค่อยใหญ่ดอก แต่มันก็บ่ตายดอกครับ เดี๋ยวก็ขึ้นคือจั่งซุมนี้แหละครับ ซุมนี้ก็แต่ก่อนเป็นแบบกันนี่แหละ อันนี้มันวิดงัวแล้วมันก็สบายแล้วนะครับ แขนอ้วนต้านนั่นต้านได้แล้ว โอ้ย ไก่มาเคลียร์พี่น้อง บ่ได้ดอกเห็ด เห็ดมันสิออกประจำนะครับ เหง้าน่ะ เห็ดสิออกประจำ มื้อนั้นผมเข้ามาก็เห็นหลายดอกอยู่นะครับ พวกเห็ดหน้าขาว เห็ดน้ำหมากนะครับ เนี่ย เฮ็ดเป็นป่าเห็ดก็ส่ำว่าไปเลี้ยงไก่นะครับ ต้นไม้ต้นไหลก็ใหญ่เบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งนะครับ นี่ ต้นอันนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ เขาเอิ้นว่าต้นหยังก็พี่น้อง ผมก็ลืม ต้นหยังก็ โอ้ย ใหญ่เร็วครับ พุ้นน่ะพี่น้อง โดดๆ ฟืนพะยูงครับผม เศรษฐีใส่ฟืนพะยูงนะครับ เบิ่งเอาโลด เอเลี่ยเลยนะครับ เนี่ย เฮาจะได้เชื้อเพลิงประมาณนี้นะครับ บ่น้อยเด้ ที่เฮาจะเอาฟืนเนี่ย บ่ได้น้อยนะครับ ตามเดียว ยังได้อีกเยอะนะครับผม จ้ะ บักหลายเลย เป็นฟืน เป็นพลังงานนะครับ อันนี้ผมก็เอาปลูกปีกายได้นี่ กำลังขึ้น ต้นไอ้พะยอมบ่พี่น้องนะครับ ต้นพะยอมต้น เลี้ยงไก่มันบ่ได้ เห็ดมันบ่ขึ้นหรอกครับ เป็นคอกไก่อยู่ในนี่เลย ป่าไม้นะครับ ร่มรื่น ต้นยางนา ต้นพะยูงนะครับผม ก็ฟืนก็หลายอยู่ จ้ะพี่น้อง เป็นคอกไก่ เป็นเล้าไก่นะครับ นี่ก็ต้นพยุงไหหลำนะครับ ต้นแดงก็ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง เนี่ย บ่ตายง่ายเด้อพี่น้องเด้อ จากประสบการณ์นะครับ ผมปลูกคือคิดว่ามันสิตายนะครับ มันบ่ตายเลยเด้ นี่ แล้วก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะครับนี่ ต้นแดง เนี่ยพี่น้อง เอ๊ะ ต้นนั้นคือตายวะ เป็นอิหยังพี่น้อง เอา อิหยังเจาะฮากเลิกมันบ่ ต้นยางนาแหม ตายเสยพี่น้อง สองต้นแล้วเด้ พุ้นต้นหนึ่ง ตะเคียนทอง เอ๊ะ ตอพยุงอะพี่น้อง ถ้ามันเป็นป่าจั่งซี้หญ้ามันบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีแรกฮกคือจั่งดงเสียนี่พี่น้อง ที่นี่ฮอดบ่มีหญ้าพอเส้นนะครับ มีก็มีอยู่โซนทางพุ้นก็บ่เป็นหยังครับ มันบ่ฮกหลายดอกนะ ปลูกไว้พี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นป่าเห็ดก็ได้นะครับ นี่ ป่าเห็ดป่าหยังเนี่ย ต้นเนี่ย มันตายข้างเทิงมาเลยนะครับ เออ แปลกว่ะ เนี่ยพี่น้อง ต้นแดง ซื้อมารู้สึกว่าต้นละ 5 บาทหรือจักบาทเนี่ย ที่จำได้นะครับเนี่ย นี่พี่น้อง เท่าที่จำได้นะครับ เห็นบ่ตะกี้ผมเดินสายน้ำหยดเด้ เป็นร่องรอยของสายน้ำหยด เพราะว่ามันหน้าแล้ง ผมย้านมันตาย ต้นนี้น่าจะรู้สึกว่าเป็นปีที่แล้วบ่ครับ สามนะครับ สาม ต้นแดง ต้นยางนาพี่น้อง บ่ให้วางง่ายๆเด้ผมพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปลูกลงเบิด เห็นบ่ ผมลงเบิดเลยนะครับ หมู่นี้มันสูงแล้วนะครับ ต้นพะยูง แต่ก่อนมันมีไม้ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยแหละพี่น้อง แหม แหย่กันอยู่ บ่ทันใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เด้อ นี่ รอดเบิดนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดเบิดแหละ พาเบิ่งตะหว่านข้าวนำพี่น้อง หว่านข้าวหว่านน้ำ ทางนั้นก็เป็นป่ายูคาเขาเจ้า นะครับ จากพื้นที่นะครับว่างโล่งนะครับ กลายมาเป็นสวนป่าเลยนะครับ เห็นปะ สวนป่าเลยนะครับ เอ๊ะ ต้นแดงยังเสย ไม่ตายเลยพี่น้อง กำลังขึ้น แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอีกแล้วนี่อะไร เจ้าก็เอาฟืนนำหมู่นี่ครับ ได้หลายอยู่ อันนั้นก็เป็นถนน บอย มีแต่ไก่แล้วหน่อย ไก่เคี้ยเบิดว่ะ ปลาเห็ดแหม ไก่สัตว์เรียบเลยไก่อะ อีหยัง เอาไว้ใส่ผัก ลองบรรยากาศ โอเคพี่น้องเนาะ เบิ่งจังประมาณนี้แหละครับ ป่าไม้ป่าไหลนะครับ ปลูกทิ้งไว้โลดพี่น้อง พื้นที่ไร่เดียวเนี่ย แต่ว่าปลูกต้นไม้เป็นหลายร้อยต้นหลายนะครับ นี่ จนที่ญี่ปุ่นละ ต้นแดง โอ้ เห็นบ่ บ่ตายเด้ อันนี้ต้นมะพายุไหหลำ โอเคพี่น้อง จะไม่โชว์พ้อกันคลิปหน้าเลยนะครับ